โอ้แรงมาก เรื่องวอลเลย์บอลไทยเวียดนามนี่คือแบบไฟลุกโซเชียลสุดๆอะ
จริง คือดราม่าจุกๆเลยนะเนี่ย
เผือกกันมันเลยดิ
แน่นอน แบบว่าตามมาจากหลายที่เลย ทั้ง YouTube ช่องสาระดีกีฬาดัง ท่องโลกคอมเมนต์หมีเก็บบอล ASEAN comments อะ
อ่าฮะ
แล้วก็พวกเว็บข่าวสนุก เมนสแตนไทยรัฐ โอ้ย เพียบ คือคัดมาแต่เด็ด ๆ เลยนะ
ดีดีดีเอาเรื่องเดือดๆมาเลย คือมันเริ่มจากโพสต์ของควีนบีมพิมพิชญาปะ
ใช่ใช่ที่โพสต์ว่า I'm a woman อะ
แล้วคือ บึ้ม ทัวร์เวียดนามลงยับเลยดิ
ยับแบบไม่พักเลย โหดมากหาว่าเล่นสกปรกงี้
ฮะ
บางคนขู่ฆ่าเลยอะแก
เฮ้ย แรงไปไหมนั่น เวอร์มาก
เวอร์จริง แต่มันมีอีกมุมไง คือแฟนเวียดนามบางส่วนเขาก็ตีความไปอีกแบบ
ยังไงยังไง
เขามองว่าบีมอาจจะแคะตู้เย็น เหงียนทิบิกเตียวหรือเปล่า เรื่องเพศสภาพอะ
อ๋อ เพราะฟอร์มตู้เย็นคือโหดเกินเนี่ย
ใช่ค่ะจนคนเริ่มสงสัยไง ไม่ใช่แค่ไทยนะ มีสื่อฟิลิปปินส์เบลเยียมก็เริ่มเล่นข่าวนี้เหมือนกัน
เออจริงดิ เคยเห็นข่าวผ่านๆเหมือนกันนะว่า เคยมีคนร้องให้ตรวจเพศตู้เย็น
ใช่เลย ตั้งสองครั้งแน่แต่ก็โดนปฏิเสธไป
เอ้า แล้วล่าสุดที่เห็นแชร์รูปตู้เย็นมีหนวดใน Line Today อะอันนั้นคืออะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอันนั้นก็ไวรัลไปอีก <laughs>
เอาดีๆดีแก
หัวเราะตาม
นี่แหละ มันเลยเป็นประเด็นละเอียดอ่อนไง คือถ้าเรื่องตรวจเพศตรงๆอะนะFIVB เขาก็ยังไม่ได้เข้ามาดูเอง
อ๋อเหรอ
เขาแค่อิงกฎ IOC ไปก่อน แต่ถ้าเป็นเรื่องสารกระตุ้นอันนั้นมีเคสจริงจังนะ อย่างพวกมิวซิสกี้โมโรสอะไรเงี้ย ที่โดนตรวจย้อนหลัง
อืม เข้าใจแล้ว
อันนี้ข้อมูลจากช่องท่องโลกคอมเมนต์เขาว่ามาอย่างนี้
แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ว่าแฟนเวียดนามเขาจะแบบหัวร้อนกันหมดทุกคนนะ
ใช่ใช่ อันนี้ต้องบอกเลย
เห็นในช่องสาระดีกีดังอ่ะ มีคอมเมนต์จากฝั่งเขาเยอะเลยนะ ที่แบบออกมาเตือนสติกันเอง
อืมอืมเห็นเหมือนกัน
บอกว่า เฮ้ยเชียร์อย่างมีอารยธรรมหน่อยอะไรอย่างนี้ มันก็แค่กีฬาป้าอย่าทำเสียชื่อประเทศตัวเองดี จริง อันนี้น่าคิดมากเลยนะ มีคนเวียดนามเองนั่นแหละที่เขายอมรับเลยว่า เออ แฟนบอลบางกลุ่มบ้านเขาอะชอบไปถล่มเม้นเพจต่างชาติ
อ่าฮะ
แบบไม่อวดเก่งก็ปากไม่ดีอะคือเขาก็เห็นปัญหากันเองอยู่เหมือนกันนะ
อืม ก็ยังดีที่มีคนกลุ่มนี้อยู่เนาะ
ใช่ใช่ไม่ใช่จะเห็นดีเห็นงามเป็นสมด
อ่าพักเรื่องดราม่าแป๊บ มาดูในสนามบ้างดีกว่า
อันนี้สดใสใสหน่อย
ได้เลย ล่าสุดทีมสาวไทย U21 คือปังมาก
ค่ะ
ชนะตุนิเซียไปแบบสวยๆ เลย3-0 เซต
โอ้โห ที่อินโดใช่ปะศึกชิงแชมป์โลก U21
ใช่เลย เซตแรก 25-20 เซต2 25-15 สบายสบาย
แล้วเซต3อ่ะ เห็นว่าสูสี
เซต3นี่คือแบบโดนนำก่อนด้วยนะ แต่พลิกกลับมาชนะได้ คือสู้สุดใจมากอ่ะ อันนี้ดูจากเซียนสนาม ENHD กับกรุงเทพธุรกิจมาเลย
โห สุดยอด ฟอร์มดีจริง โดยเฉพาะน้องเฟิร์น วาลิสลาปะ
ใช่ใช่
คือประสบการณ์จากเนชั่นลีกน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะ
แน่นอนแน่นอน แล้วน้องแคบหมูนี่ตบโหดมาก บอลเร็วก็ดี
ใช่ใช่ น้องณัฐลิกากับน้องเนยกนกพรก็ดูเข้าขากันดีขึ้นเยอะเลยนะ
ถึงจะมีจุดต้องปรับบ้างเรื่องบล็อก เรื่องรับอะไรเงี้ย แต่เกมบุกนี่คือแบบหลากหลายกว่าตูนิเซียเยอะเลยนะ
ค่ะ
เด็ดขาดกว่าเห็นเห็น
เห็นมา
ในเกมเราสู้กันแฟร์ๆที่ฝีมือแท้ๆเลย
ใช่เลย
แต่พอนอกสนามนี่ อื้อหือสงครามคีย์บอร์ดเฉย
นั่นดีมันคนละเรื่องเลย
แฟนเวียดนามบางคนยังไปเม้นในฝรั่งติงส์เลยนะว่าที่แพ้ไทยอ่ะเพราะใจไม่นิ่ง
ฮะ จริงดิ
จริง บอกเจอไทยทีไรเกรงตลอด โดยเฉพาะเซต5นี่คือถอดใจรอเลย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
<laughs> อะไรเบอร์นั้น
อ่ะแล้วต่อตาม
แต่ก็มีส่วนที่เขายอมรับนะ ว่าแบบเออ ไทยเก่งกว่าจริง
<laughs> อืม
ทั้งบอลแรก ตัวเซต ความฟิต ทีมเวิร์ก ความสมดุลทีมเนี่ย
ก็ถูกของเขาแหละ
แต่ก็มีอีกกลุ่มไง ที่ยังแบบโทษโค้ชโทษนักกีฬาตัวเองอยู่
โดยเฉพาะใครนะ ตู้เย็นกับสี่ทีอะ
ใช่ใช่โดนหนักเลย แล้วก็ยังคาดหวังจะไปล้างแค้นในสนามสองที่บ้านตัวเอง
อืม อันนี้ก็เจอมาจากฝรั่งติงกับความคิดเห็นเหมือนกันใช่ปะ
ใช่ใช่แหล่งเดียวกันเลย
สรุปแล้วคือดราม่านอกสนามนี้มันดูจะแรงกว่าเกมในสนามไปแล้วอะนะ
จริง มันสะท้อนอะไรเยอะเลย ทั้งเรื่องการเชียร์ การยอมรับผลแพ้ชนะ การให้เกียรติคู่แข่ง
แล้วก็ประเด็นเรื่องเพศในวงการกีฬาเนี่ย โห ละเอียดอ่อนสุดๆเลยอะ
ใช่เลย มันต้องการความเข้าใจ การสื่อสาร แล้วก็การจัดการที่แบบต้องรอบคอบมากๆเลยอะไม่งั้นก็ดราม่าไม่จบไม่สิ้นแบบเนี้ยแหละ
นั่นสิ เฮ้ย
แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามเนาะ
อ่ะ ถ้าอินเหมือนกัน อย่าลืมกดติดตามเลยนะ เดี๋ยวมีเรื่องมาเมาส์อีกเพียบ
ฟังคลิปแล้ว เนื้อหาโดนใจชอบแบบนี้ แชร์คลิปนี้ ติดตามคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรา กดติดตามช่องแบบสั่นกระดิ่งได้เลยค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ